สวัสดีครับทนายณัฐนะครับคำถามยอดฮิตคดีเช่าซื้อค่าส่วนต่างขายทอดตลาดแล้วขาดทุน วันนี้นะครับผมสรุปรวบยอดมาให้หกคำถามนะจะตอบให้ในคลิปนี้ถามมาแล้วตอบไปให้สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่อง คืนรถไปแล้วค้างค่างวดรถคืนอย่างไรให้มีข้อต่อสู้ให้ศาลยกฟ้องคลิปนี้เนี่ยมีคำตอบให้ ประเด็นคำถามคำถามแรกนะครับคืนรถแบบไหน เมื่อเขาไปขายทอดตลาดแล้วขาดทุนเนี่ยเราไม่ต้องเสียค่าส่วนต่างไม่ต้องเสียค่าขาดราคาตามที่เขาฟ้อง ตัวนี้นะคำถามนี้เนี่ยมีแนวฎีกาที่วางหลักบรรทัดฐานไว้ชัดเจนคือ หนึ่งสองศูนย์สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมเคยลงคลิปแยกเอาไว้ให้แล้วนะครับลองศึกษาดูนะแนวฎีกานี้เนี่ย การคืนรถนะครับถ้าคุณเนี่ยต้องการคืนแบบไม่ให้เสียค่าส่วนต่างเวลาเขาฟ้องมาแต่งตั้งทนายไปสู้คดีเนี่ยคุณจะต้องไม่ผิดนัดไม่ผิดสัญญาและเขาจะต้องไม่บอกเลิกสัญญาเช่าซื้อมายังคุณมายังผู้ค้ำประกันนะแนวฎีกานี้เนี่ย ผมใช้ในการสู้คดีมาจนศาลยกฟ้องมาแล้วมีตัวอย่างให้ดูแล้วก็อาศัยศึกษาจากคำพิพากษาที่ผมเคยลงนะครับนี่คือตัวอย่างที่ยกฟ้องคดีมันจบไปแล้วเหมือนกันนะนั่นแหละต้องไม่ผิดนัดคืนก่อนถึงกำหนดชำระค่างวด ยกตัวอย่างว่าคุณต้องชำระทุกวันที่สิบของทุกเดือนในสัญญาเช่าซื้อ คุณชำระมาโดยปกติปรากฏว่าคุณอยากจะคืนรถคุณก็ไปคืนก่อนวันที่สิบของเดือนนั้น อันนี้คือคุณไม่ผิดนัดคุณไม่ค้างค่างวดเขาแบบนี้เวลาเขาฟ้องมาจะกี่แสนกี่ล้านคุณก็แต่งตั้งทนายยื่นคำให้การสืบพยานเข้าไปในคดี ตามแนวฎีกาศาลท่านก็ยกฟ้องไม่ต้องจ่ายเงินเลยสักบาทหนึ่ง นี่คือคำถามแรกคำตอบแรกนะ คำถามที่สองครับค้างไม่เกินสามงวดหรือว่าเกินสามงวด คืนได้ไหมคืนได้ครับปกติเราเนี่ยใช้สิทธิ์คืนรถได้ตลอดเวลาอยู่แล้วครับแต่คืนอย่างไรให้มีข้อต่อสู้นะเข้าใจนะอ่ะเมื่อคืนไปแล้วเนี่ยผมขอแนะนำเพิ่มเติมว่าแต่คุณเนี่ยควรจะคืนก่อนที่เขาส่งหนังสือบอกเลิกสัญญาเช่าซื้อเนี่ย มายังคุณ ก่อนที่คุณจะได้รับหนังสือฉบับนี้น่ะบอกเลิกสัญญาเช่าซื้อเนี่ย คุณควรจะรีบเอารถไปคืนแบบนี้เนี่ยเวลาสู้คดีกันเนี่ยนะคุณจะจ่ายน้อยมากเลยจากยอดที่เขาฟ้องมีบางเคสบางคดี ศาลท่านวินิจฉัยเพื่อเป็นประโยชน์กับชาวบ้านเพื่อเป็นประโยชน์กับผู้เช่าซื้อผู้ค้ำประกันศาลยกฟ้องก็มีนะครับหลายๆเคสที่ทำมานะ ต่อไปคำถามที่สาม ถ้าค้างสามงวดติดหรือมากกว่านั้นเนี่ยแล้วก็ได้รับหนังสือบอกเลิกสัญญาเช่าซื้อแล้วนะ เกินสามสิบวันแล้วแล้วคุณเอารถไปคืนเนี่ย แบบนี้ต้องเสียค่าส่วนต่างขายทอดตลาดและขาดทุนไหมนะแบบนี้นะครับมีแนวฎีกาเนี่ยอยู่สองแนวการทำคดีก็มีอยู่สองแนวทางด้วยกันนะแนวทางแรกเนี่ย ศาลจะสั่งให้จ่ายประมาณครึ่งหนึ่งจากยอดที่เขาฟ้องมา ถ้าคุณค้างสามงวดติดหรือว่าเกินสามงวดติดสี่งวดห้างวดแล้วคุณได้รับหนังสือบอกเลิกให้ชำระภายในสามสิบวันคุณไม่ชำระแล้วเขามายึดรถคืนไปเวลาเขามาฟ้องแนวฎีกาแรก คุณอาจจะต้องจ่ายครึ่งหนึ่งจากยอดที่เขาฟ้อง แต่แนวฎีกาที่สองนะฎีกายังไม่นิ่งนะครับนะแนวฎีกาที่สองศาลเนี่ยท่านจะเอาค่างวดที่คุณผ่อนไป ลบด้วยหักด้วย ยอด ยอดทุนของตัวรถนะแล้วก็หักด้วยค่าขายทอดตลาดที่เขาไปขายแล้วขาดทุนก็จะมาหักให้คุณ นี่ก็จะเหลือยอดที่แท้จริงที่คุณจะต้องชำระที่คุณจะต้องจ่ายให้กับตัวบริษัทไฟแนนซ์ พอเข้าใจในหลักการนี้นะครับอ่ะคำถามที่สี่ถ้าจะคืนรถเนี่ยบริษัทไม่รับนะครับ ผมแนะนำว่าให้คุณปรึกษาทนายความนะ เขาจะมีวิธีการในการคืนบอกเลิกสัญญาบอกเลิกสัญญาแล้วไม่มารับรถ เมื่อไม่มารับรถเขาก็จะพาคุณไปที่โรงพักพาไปที่สน.ลงบันทึกประจำวันจากนั้นตัวทนายเขาจะดูแลคุณพาคุณไปที่กรมบังคับคดีไปวางทรัพย์เอารถคันนี้เนี่ยไปวางทรัพย์ให้กับเจ้าหนี้ให้กับไฟแนนซ์เมื่อเจ้าพนักงานบังคับคดีเขารับเรื่องก็ถือว่าเราคืนรถโดยสำเร็จสมบูรณ์แล้วนะวันนั้น แบบนี้คือขั้นตอนที่เราจะต้องให้ทนายความมาดูแลเมื่อเขาไม่คืนรถไม่รับรถคืนจากเรานะ ครับประธานคำถามที่ห้าก็คือว่าการคืนรถเนี่ย คุณสามารถโทรไปยังบริษัทไฟแนนซ์ได้นะครับนะแต่การคืนรถเนี่ย จะสำเร็จสมบูรณ์เนี่ย คุณจะต้องเอารถเนี่ยไปคืนให้อยู่กับความครอบครองคือเอารถเนี่ยไปคืนให้กับ ตัวไฟแนนซ์ตัวเจ้าของรถเนี่ยให้เขารับรถไปมีใบรับรถคืนนี่ถือว่าคืนรถโดยสำเร็จสมบูรณ์แล้วแต่ถ้าขั้นตอนการโทรไปโทรมาอย่างเงี้ยถือว่าคุณยังไม่ได้คืนรถนะ หลายๆไฟแนนซ์เนี่ยเล่นเทคนิคดึงเวลาครับ ห้าวันสิบวันถึงจะมาจนคุณเนี่ยผิดนัดชำระค่างวดแล้วแบบนี้คุณอาจจะต้องชำระค่างวดนั้นไปก่อนแล้วที่เหลือก็ต้องรีบคืนรีบปรึกษาทนายความนะค่าค่าใช้จ่ายค่าดูแลของเขาอะในการคืนรถอะมันไม่ได้เยอะหรอกครับเทียบกับผลประโยชน์เทียบกับค่าส่วนต่างที่เขาฟ้องคุณมาเป็นแสนเป็นล้านเนี่ยมันน้อยมากนะครับในส่วนนี้อ่ะคำถามที่หกคำถามสุดท้าย ถ้าค้างแล้วไม่คืนรถรถใช้งานอยู่ ค่อยคืนได้ไหม ค่อยคืนก็ได้ครับนะ ถ้าคุณประสงค์ใช้รถต่อคุณไม่ได้เอาไปขายเอาไปจำนำเมื่อเขาฟ้องคดีมานะเขายังไม่ได้ยึดรถคุณไม่ให้เขาคุณไม่ยินยอมเขาเมื่อเขาฟ้องมา คุณก็ไปศาลนัดไกล่เกลี่ยให้การสืบพยาน คุณก็ไปผ่อนชำระที่ศาลแต่หลักการเบื้องต้นนะครับนะที่เขาทำเนี่ย ทนายโจทก์นะครับทนายไฟแนนซ์เขาจะเสนอเงื่อนไข เงินก้อนแรกเงินงวดแรกที่คุณจะต้องชำระคือ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ คุณจะต้องชำระให้เขาก่อนหลังจากนั้นเขาก็จะให้คุณผ่อนตามระยะเวลาที่ตกลงกันไว้ในสัญญาประนีประนอมยอมความ ไม่คืนรถก็ได้ครับนะค่อยไปคืนตอนที่ถูกฟ้องแต่คุณก็ต้องเตรียมเงินแต่ไม่ได้จ่ายในวันนั้นนะครับตัวธนาคารตัวไฟแนนซ์ตัวทนายเนี่ยเขาก็อาจจะให้เวลาคุณอีกสักเดือนหนึ่งค่อยจ่ายงวดแรกแล้วแต่คุณจะคุยเจรจากันหรือตกลงกันในคดีนะหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับหกคำถามยอดฮิตนะฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ